สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ตอนที่เรามาที่นี่วันแรก ๆ คนขายของอะเขาเคย chit chat กับเราว่า คุณโชคดีมากเลยนะ วันนี้แดดออกเหมือนแบบมีปาฏิหาริย์เลยเขาใช้คำว่า miracle อะนะคะ พออยู่มาเดือนนึงเริ่มเข้าใจนะคะ มี สามร้อยหกสิบห้า วันฝนตกไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ วันค่ะ แล้วคือแบบอากาศมันก็หนาวอยู่แล้วเนาะแต่ละวันที่จะสามารถออกไปทำนอกบ้านได้ก็น้อยมาก
กิจกรรมใน
เพราะว่าวันหนึ่งพระอาทิตย์ตกก็คือไม่ถึงห้าโมงพระอาทิตย์วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาตลาดนี้แล้วฝนไม่ตกทุกคนดีใจมากแดดออกเหมือนมีปาฏิหาริย์จริงๆค่ะไม่สามารถเป็นสิ่งที่เราจะมาได้ทุกวันนะคะ
ตกแล้วค่ะ ตลาดค่ะ
เพราะว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยมีตลาดแค่วันเดียวคือวันศุกร์เท่านั้นขายก็จะเป็นซีฟู้ดเป็นปลาหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะคะ
ของที่มาค่ะ
แล้วก็มีขนมปังที่เขามาอบที่นี่เลยราคาถูกมากๆขายแบบเราว่าถูกกว่าในซูเปอร์มากๆเลยนะคะ
เขา
แล้วก็มีขนมหวานต่างๆ มีร้านชีสแล้วก็มีของอะไรที่แบบตามซูเปอร์เราจะไม่เคยเห็นฟักทองก็คือมีหลายรูปแบบมากไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะแล้วก็มีขนมปังให้เลือกเยอะ อันนี้เป็นขนมประจำชาติของที่นี่ค่ะ แล้วก็พวก processed food พวกแฮมต่างๆ แล้วก็ไส้กรอก ดอกไม้ต้นไม้ก็มีมาขายวันนี้ค่ะใจมาซื้อปลาค่ะวันนี้
เราตั้งใจ
ซึ่งปลาที่เราได้วันนี้ชื่อปุนไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ คือแบบว่า สามกิโลสิบยูโรเราซื้อมาสองตัวนะ
เราว่าคนดัชอะ
ใจดีมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราหยิบปลาปุ่นเนี่ยคือแบบมันมันลื่นเนาะคือเราเข้าใจว่าเนื้อมันจะแน่นๆ พอจับปุ๊บมันหยุบ มันหลุดมือไปเลยนะคะ แล้วก็มีแบบคนที่เขายืนอยู่ข้างๆเราอ่ะเขาก็แบบว่ามามามาเดี๋ยวผมช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเราก็เดินผ่านไปแล้วนะคะเขาก็เรียกเรากลับมาชิมนะ คือแบบโอ้ยแต่ละคนน่ารักมากเลยนะคะ แล้วเราก็ไปด้านนี้มาด้วยทุกคนเนื้อปลาแมคคาเรลเดี๋ยวเรามาทำแกงส้มนะคะน่าจะเหมือนปลาทูแหละเนาะแต่ว่ามันมันกว่านะคะ แล้วก็อันนี้เราซื้อขนมปังมาฝากแฟนทุกคนขนมปังปลาหนึ่งยูโรสามสิบเก้าบาทชิ้นใหญ่มากนั่นทุกคนเห็นไหมมีต้มข่าไก่ด้วยห้ายูโรเนี่ยก็เป็นวิวตรงที่เรามาจอดจักรยานค่ะ
นี่
และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มาจากตลาดวันนี้นะคะ มันหนักไปทั้งผลไม้เนาะทุกคนเราก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะคะ หมดไป สี่สิบสอง ยูโรก็เป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทค่ะ